เอ้ย ไม่รู้จะสะออนเนื้อทอดหรือว่าชุดคนทอดดีนะนี่นะนี่ว่าชุดทอดเนื้อนะ <laughs> สมหญิงอะ ทำสุภาพสภาพเธอดูคนข้างหลังน่ะนั่งมองอยู่ วันนี้วันพระเธอก็ต้องสุภาพกับเขาสิ เธอก็ต้องแบบว่าเรียบร้อย เออ เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ใช่ เวลาเป็นวันพระเนี่ยก็ต้องให้สุภาพสุภาพ
ต้องสุภาพไงก้อยเนี่ย
จะจะไปเต้นกระโดกกระเดกงั้นก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ทำไมไม่ได้
เอาเห็นไหมเยทาเขาก็ยังสุภาพเลย
สวัสดีจ้ายายค่ะ
<laughs> ทำไมต้องยกขาข้างหนึ่งด้วย
ไม่ได้ ยาวเกินไปจ้ะ
<laughs> เออ
จ้า
ห้ามโดนตัว
เดี๋ยว
ห้ามโดนตัว
จ้าเดี๋ยวก็เออเราก็โดนตัวไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวฉันร้องเพลงสุภาพสุภาพให้คุณแม่ฟังนะคะ
อ่า
ขออนุญาตยืมกันได้ไหมคะเพราะว่าก็ต้องใช่ค่ะได้ค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ระวังโอ๊ย โอ๊ยไม่แล้วต้องยังเลยโอ้ยคนหน่อย ไม่ใช่ ไม่ต้องปิดแต่ว่าให้คนเฉยๆไฟอ่อนๆไงสมหญิงหันแล้วข้าตาอันไปกวน เห็นไหม เออ ไฟอ่อนๆ
โอเคมาร้องเพลงมา
โอ้ยลีลาอ่ะ
ขออนุญาตนะคะ คุณยายค่ะ
เอาสุภาพสุภาพนะ
คุณยายค่ะคุณแม่ยายทาค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
สุภาพร คุณสุภาพรจากกรมาค่ะ อยากมีผัวฝรั่ง อยากได้นั่งเครื่องบิน อยากได้มีอันกิน อยากได้มีขนมปัง
เธอเก่งใช่ไหมร้องผิดหมดเลย
ใช่ค่ะเก่งทั้งตัวเลยค่ะแม่ จ้าขอบคุณค่ะโอเคตอนนี้ปล่อยขออนุญาตปล่อยก่อนได้ไหมคะผมว่าเอาไปตัวเจนนะคะ
อืม อ่ะปล่อยตัวปล่อยตัวอ่ะเป็นตัวเองค่ะ
อยากมีผัวฝรั่ง อยากได้นั่งเครื่องบิน อยากได้มีอันจะกิน อยากมีอัน
อยากจะกินนม ไข่แปดเนี่ยค่ะ รู้เลยอะ
เห็นบ่ เห็นบ่
เม็ด ไปใส่